สวัสดีค่ะ KruTai นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ KruTai ก็เอาความรู้ดีๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันของเราค่ะที่เกี่ยวข้องกับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำ KruTai อยากจะนำเสนอให้มาดูคลิปนี้นะคะซึ่งคลิปนี้พูดง่ายๆนะคะเป็นเป็นเรื่องที่ว่าด้วยเรื่องของเอาวิทย์ง่ายๆ by KruTai แล้วกันเนาะซึ่งจะเป็นการแก้ปัญหาฝ้าที่เป็นฝ้าฝ้าที่อยู่บนผิวหนังของเราค่ะเป็นฝ้าที่มันไม่ได้ลึกมากกระที่ไม่ได้ลึกมากนะคะซึ่งสามารถแก้ไขได้โดยวิธีทางธรรมชาติสูตรนี้นวัตกรรมนี้ KruTai ลองลองใช้มายังไม่ถึงปีนะคะน่าจะประมาณเกือบปีแล้วค่ะนะคะน่าจะเกือบปีแล้วซึ่งทุกคนทัก KruTai ว่าเฮ้ยทำไมหน้าใสขึ้นทำไมฝ้าจมูกเธอแบบเหมือนจะหายไปเลยด้วยซ้ำแล้วก็เหลือบริเวณนี้ค่ะ บริเวณนี้หน่อยนึงโดยที่ไม่ต้องมาแต่งหน้าโดยที่ไม่ต้องโบกหน้าให้มากไม่ต้องให้หนาเลยค่ะคือแบบแค่ทาครีมบำรุงแล้วก็ครีมกันแดดนิดนึงแล้วก็เขียนคิ้วเนี่ยค่ะทาอายไลเนอร์หน่อยแต่ว่า KruTai วันนี้แต่งหน้าโดยการที่แบบทาไอเนี่ยค่ะปัดขนตานะคะมาสคาร่าเนาะแล้วก็มีวิบวับของครูตามภาษาหน่อยเพราะเดี๋ยววันนี้ครูจะอัดคลิปเพื่อที่จะทำคลิปการจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนนะคะค่ะมาเอาเรื่องของเราเลยดีกว่านะคะอุปกรณ์ง่ายๆที่มีในครัวมีในบ้านของเรานี่แหละค่ะอุปกรณ์ของ KruTai วันนี้มีทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันห้าชิ้นง่ายๆค่ะก็คือหนึ่งค่ะวาสลีนนะคะใครที่มีวาสลีนเตรียมวาสลีนไว้เลยนะคะสองค่ะครีมว่านหางจระเข้นะคะคือนวัตกรรมนี้ KruTai ลองทำดูเอามาผสมกันแล้วแล้วไม่ต้องล้างหน้าออกก็ได้นะคะหรือใครอยากจะล้างออกไม่แน่ใจจะล้างออกก็ได้แต่ครูทดลองจนกระทั่งถึงขั้นไม่ล้างออกแล้วทุกวันนี้นะคะแล้วก็สามค่ะหัวไชเท้าหัวไชเท้านะคะให้เอาไปสับให้ละเอียดนะคะหรือว่า KruTai จะมีที่ขูดมะพร้าวค่ะขูดให้ละเอียดแล้วเราจะบิดเอาแต่น้ำนะคะแล้วก็น้ำมะนาวค่ะน้ำมะนาวนะจ๊ะ แล้วอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายก็คือใครจะใช้ oil ก็ได้นะคะหรือใช้น้ำมันมะกอกก็ได้หรือน้ำมันมะพร้าวก็ได้ค่ะแต่เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะค่ะมารู้อุปกรณ์กันแล้วเรามาดูวิธีทำกันเลยอ่ะค่ะเดี๋ยวนะคะก่อนอื่นนะคะเราจะต้องเอาวาสลีนนะคะตัวตัววาสลีนนะคะก็ตีซะประมาณหนึ่งช้อนชานะคะกะเอานะคะทุกคนค่ะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมนะคะวาสลีนหนึ่งช้อนชานะคะใส่ลงไปในถ้วยพอใส่ลงไปในถ้วยตัววาสลีนมันแข็งค่ะ KruTai ก็เลยใส่ในน้ำร้อนเอาน้ำร้อนมาแช่นะคะแล้วก็คนเขาให้เขาเกิดการละลายอ่ะเดี๋ยวเอาให้ทุกคนดูนะคะคนคน คน KruTai ใช้ตะเกียบคนนะคะ อ่าเดี๋ยวก่อนนะคะใช้ตะเกียบคนนะคะอ่าเห็นไหมคะเขาจะละลายจากที่เป็นก้อนจะจะละลายเป็นน้ำแล้วจ้าอ่าละลายเป็นน้ำนะคะพอละลายเป็นน้ำเสร็จค่ะเราก็จะใส่ส่วนผสมนะคะนะเริ่มจากใส่มะนาวนะคะ มะนาวเนี่ยครูจะใช้แค่ครึ่งซีกนะคะครูจะใช้มะนาวครึ่งซีกก็คือแต่ว่าทุกคนค่ะต้องทำความสะอาดไอ้นี่ให้ดีนะคะก็กะเอานะคะก็บีบน้ำมะนาวใส่เลย นะคะ อ่าเห็นไหมคะเขาก็จะลอย อ่าลอยคนค่ะ คนนะคะ อ่ายังลอยอยู่ทีนี้ค่ะหัวไชเท้าหัวไชเท้า KruTai ก็จะใช้ผ้าขาวบางค่ะเอาเนี่ยค่ะขูดนี่ค่ะตัวขูดหัวไชเท้าของครูนี่นะคะขูดค่ะขูดจนกระทั่งได้เป็นแบบอันเล็กๆเนี่ยค่ะนี่ค่ะได้เป็นแบบเล็กๆนะคะเนี่ยค่ะเป็นผงเล็กๆจากนั้นก็เราเอามาบิดใส่เลยค่ะหรือบางคนอาจจะเตรียมน้ำสกัดแบบไอ้นี่เลยก็ได้นะแต่ครูเป็นประเภทที่แบบว่าชอบทำอะไรที่แบบว่า จวนตัว <laughs> พอมีคนทักมาคุณแม่ก็อยากทำให้ดูเลยก็บีบใส่ค่ะก็ตีสักประมาณหนึ่งช้อนชาเหมือนกันนะคะสัดส่วนก็คือแบบทุกอย่างหนึ่งช้อนชาหนึ่งช้อนชาอย่างน้ำมะนาวครูที่บอกครึ่งซีกก็ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะอ่ะคนทีนี้ค่ะ เติม อ่าเขาจะแบบว่าให้ความชุ่มชื่นนะคะ ก็ใส่เข้าไปค่ะ ก็ประมาณหนึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะ ใส่เข้าไปเลยนะจ๊ะ ใส่เข้าไปเลย จากนั้นก็คนค่ะ คนให้ทุกอย่างเขาเข้ากันนะคะ คนคนคน ใจเย็นๆนะลูก รีบไอ้นี่จังเลยนะคะ อ่า พอเสร็จแล้วค่ะ ครูก็จะใส่น้ำมัน oil น้ำมันมะพร้าวนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะมากค่ะ ใส่นิดเดียว ใครจะใส่น้ำมันมะพร้าวก็ได้ ใส่ oil ก็ได้ หรือจะใส่เป็นแบบ olive oil ก็ได้ เออ น้ำมันมะกอกนะคะ olive oil ก็ได้เหมือนกันนะคะ จากนั้นเดี๋ยวครูใช้ช้อนคนเลยนะคะ คนคนจ้า คนให้เข้ากันจ้ะ คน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  คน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 ค่ะ วันนี้เดี๋ยวตัวน้ำมันมะพร้าวอะค่ะ ครู ครูสั่งเขาไว้แล้วเพราะเดี๋ยว KruTai จะทำสบู่เพิ่มนะคะ ก็เลยตอนนี้ยังไม่มา ยังมาไม่ถึงนะคะ คุณลาซาด้ายังมาไม่ถึงค่ะ อ่า คนนะคะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นที่ทุกคนเห็นนะคะ เป็นผงขาวๆ เห็นไหมคะ เป็นแบบขาวๆข้นๆ อ่ะเดี๋ยว KruTai เอาออกจาก เอาออกจากน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนนี่คือเอามาเพื่อให้วัสลีนมันเข้ากับกับของอย่างอื่นเนาะ คนค่ะ คนพอเราออกอะค่ะ ตัววัสลีนมันก็จะเย็นตัวลงนะคะ มันก็จะเป็นก้อนแยกก้อนแยกน้ำได้ชัดขึ้น แต่ไอตัวน้ำเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวตอนที่เราเสร็จไอ้นี่แล้วเราจะเอาเขาไปแช่เย็นค่ะ พอไปแช่เย็นเขาจะรวมกันเป็นก้อนแบบ เป็นก้อนแข็ง ซึ่งน้ำตัวนั้นนะคะ เวลาที่เราเอามาพอกหน้ามันก็จะติดมากับเราด้วย นะคะ มันจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ แต่ว่าพอ KruTai ทำเนี่ย คือจริงๆตรงนี้มันสามารถใช้ได้หลายครั้งนะคะ เพราะว่าคือบอกตรงๆว่าคุณอยากจะใช้ตอนไหนคุณก็ใช้ไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสว่าเฮ้ยฉันอยากมาร์กตอนนี้ฉันก็จะทำตอนนี้ แต่ว่าก็จะมีแบบ guideline บอกให้หน่อยนึงว่าถ้าสมมติว่าเราแบบว่าทำมาร์กหน้าในช่วงกลางวันนะคะ แล้วเราไปไปเจอแสงแดดอะค่ะ ถามว่าตัวนี้มันจะไวต่อแสงแดดนะคะ มันก็จะแบบว่าถ้าจะให้ดีก็คือเราจะต้องไม่นี่นะคะ ไม่ไปโดนแดด พยายามหลีกเลี่ยงแสงแดดนะคะ เวลาที่เราเราเพิ่งมาร์กเสร็จนะคะ หรือถ้าจะไปก็ขอให้แบบเลือกทาครีมกันแดดที่มันมี เอส พี เอฟ สูงๆหน่อยนะคะ แต่ก่อน KruTai ไม่ดูแลตัวเองหรอก ไม่เคยสนใจเลย แต่พอแต่พอหน้าเป็นฝ้าค่ะ ก็เลยไปแบบค่อยๆศึกษาไปเนาะ ทำไปนี่ไป ถึงขั้นเอาผ่าหัวไชเท้ามาวางหน้าตัวเองเลยแหละ แต่ว่า มันแสบอะ <laughs> มันก็ไม่ได้แบบดีอะเนาะ ก็ทีนี้ก็ลองมาดูสูตรใน YouTube ดูอะไรไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอามาปรับนะคะ ปรับเป็นของตัวเอง อะไรที่ดีเราก็แบบเนี้ย เอาน้ำมันมะพร้าวมามาร์กหน้ากลางคืนก็ทำมาแล้ว แต่ว่าถ้าแบบว่าเราเราใช้แล้วก็มันไม่ได้แบบต่อเนื่อง หรือว่ามันเราขี้เกียจมานั่งทำอะค่ะ KruTai ก็เลยลองแบบนี้มาเจอสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ทำใช้มาได้ น่าจะหลายเดือนแล้วค่ะ จะปีละ จะเป็นปีแล้วเนี่ยค่ะ กลับบ้าน กลับบ้านก่อนที่จะเจอโควิดรอบนี้ค่ะ รอบล่าสุดเนี่ยค่ะ ไปเจอแม่ แม่ก็ทักว่าเฮ้ยทำไมหน้าขาวขึ้น ไปเจอพ่อ พ่อก็ทักว่าหน้าขาวขึ้น แล้วเพื่อนๆก็ทักบอกเฮ้ยทำไมหน้าดูใสจัง ไม่ไม่ต้องทาแป้งก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็น พอแช่ตู้เย็นเสร็จนะคะ KruTai ก็จะมามาร์กนะคะ เดี๋ยวพอพอมันเย็นเสร็จแล้วมาให้ดูค่ะ ค่ะ ก็มาแล้วนะคะ ตัวที่ KruTai ได้ทำตัวนี้นะคะ พอเราแช่ตู้เย็นไปมันก็จะแข็งนะคะ พอแข็งก็จะเป็นเนื้อแบบนี้ค่ะ ดูนะคะ เนื้อเนื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ มองเห็นชัดไหมคะ ก็คือให้เห็นว่าเออมันเป็นเนื้อแข็งนะคะ เป็นน้ำแล้วก็เป็นตัวเจลวัสลีนนะคะ แข็งทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมามาร์กหน้า จะมามาร์กหน้า อันนี้คือแบบเพิ่งไปล้างหน้ามานะคะ ล้างหน้ามาเรียบร้อย นะคะ ล้างหน้า แล้วก็เดี๋ยวจะมาร์กก่อน มันจะมีแข็งๆหนืดๆหน่อยนะคะ แข็งบางตัวก็คือแข็งจากตัวน้ำมะนาวกับน้ำที่เป็นน้ำหัวไชเท้าเนาะ เราก็ถูๆก่อน ถูๆนะคะ จับถูให้หมดก่อนนะคะ ไม่ได้ถอดแว่น ถูค่ะ ตรงบริเวณใต้ตาเราจะใช้ตัวนิ้วนางนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดริ้วรอยได้ง่ายนะ จริงๆพวก ตัวริ้วรอยหรือว่าใบหน้าหรือว่าร่างกายของเราอะค่ะ มันก็แปรตามสภาพของอายุเนาะ แต่ว่าเราก็จะทำยังไงเพื่อให้แบบมันมันดูดีในแบบของเราดูดีสมวัยอะค่ะ ให้มากที่สุดนะคะ นะคะ ค่อยๆแตะค่ะ เนื้อวาสลีนมันก็จะมีความมัน ซึ่งมันก็จะลดการสูญเสียน้ำอะค่ะ เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับใบหน้าของเรานะคะ ส่วนมะนาวมันก็จะมีพวกวิตามินซีนะคะ มันเป็นกรด กรดมันก็จะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ส่วนหัวไชเท้ามันก็มีฤทธิ์ในการที่ช่วยลดเม็ดสี เม็ดสีก็คือฝ้าของเราเนี่ยค่ะ ที่เกิดจากฝ้าแดดนะคะ ฝ้าเนี่ยมันมีแบบทั้งฝ้าแดด ฝ้าฮอร์โมนนะคะ หรือบางทีฝ้าจากการที่เรากินยา หรือว่ามีความผิดปกติจากการกินยาอะไรต่างๆนะคะ ทีนี้กรณีการที่เราทำแบบนี้ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ มันจะรักรักรักษาฝ้าตื้นได้นะคะ ที่ที่จากที่KruTaiสังเกตอะที่หน้าแบบว่าจุดด่างดำมันเห็นแบบจางลงอะค่ะ ครูทายันคอเลยนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าสารที่เราใส่เข้าไปอะค่ะ มันมีในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวหน้า แล้วก็พอเวลาเราทาหน้าโดยปกติก็จะทาคอด้วยเนาะ ทีนี้สังเกตเวลานวดนะคะ KruTaiจะนวดที่แบบว่ามันจะต้องเป็นไปตามลักษณะของกล้ามเนื้อของเรานะคะ เราจะไม่นวดสวนทาง เพราะมันจะเกิดการหย่อนคล้อยแล้วก็เกิดริ้วรอยได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ อย่างแก้มเราก็นวดปัดขึ้นนะคะ ปัดขึ้นนะคะ ลักษณะโครงสร้างมัดกล้ามเนื้อของเราอะค่ะ มันเป็นแบบนี้ คือมันมัดแบบเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย มันเป็นเส้นลักษณะแบบนี้ค่ะ เราก็ปล่อยไปตามเขา นะคะ อ่า จากนั้นนะคะ พอเราเนี่ยเห็นไหมคะ เหลือเหลือเยอะเลยนะ แล้วเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นต่อ พอแช่ตู้เย็นต่อก็คือรอบไหนที่เราอยากจะทำอีกเราก็เราก็ทำค่ะ ก็ทำ ทำได้เรื่อยๆเลย หมักได้เรื่อยๆเลยค่ะ เออบางคนน่ะหมักแบบหมักก่อนนอน แต่ทีนี้ถ้าเวลาก่อนนอนน่ะต้องยอมรับว่ามันจะหนืดนะคะ KruTaiก็ KruTaiก็เคยทำก่อนนอนเหมือนกันค่ะทำก่อนนอนนี่ก็คือแบบหมักเสร็จแล้วอะค่ะ มาร์กหน้าไม่ใช่หมักเนาะ มาร์กหน้าเสร็จอะค่ะ ก็เอาผ้าค่ะ เช็ดออก คือเช็ดเอาเอากระดาษทิชชู่ก็ได้หรือผ้าเปียกก็ได้นะคะ คือเอาชุบน้ำให้ให้เปียกให้หมาดๆนะคะ บิดให้มันหมาดแล้วก็มาเช็ด เอาผ้าเอาคราบความมันเนี่ยออกไป แต่ว่าหลังจากที่เรานวดหน้าเสร็จแล้วนะคะ เราเราค่อยเช็ด แล้วบางคนนะคะอาจจะตบด้วยแป้งเด็กเพื่อที่แบบจะไปลดความมัน แต่บางคนเขาก็จะบอกเฮ้ยแป้งมันไปอุดตันรูขุมขนทำให้เกิดสิวนะ แต่ว่าKruTaiทำก็ไม่เป็นนะคะ เพราะว่าเราเราใช้เราใช้ผลิตภัณฑ์ของของเด็กอะค่ะนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยที่ที่KruTaiใส่เข้าไปอะค่ะ ถ้าคนไหนที่ใส่น้ำมันมะพร้าวได้นะ น้ำมันมะพร้าวมันจะมีพวกวิตามินอีเนาะ มันช่วยบำรุงให้หน้าเราเนี่ยค่ะ มีความชุ่มชื่น แล้วก็เพิ่มวิตามินให้หน้า น่าจะแลดูเด็กและอ่อนกว่าวัยนะคะ นะคะ อย่างตอนนี้เดี๋ยวครูกำลังครูกำลังหมักไอ้นี่ค่ะ เซรั่มหัวหอมด้วยนะ เซรั่มหัวหอม ซึ่งเขาบอกว่ามันจะช่วยลดแบบกระ แล้วก็ฝ้าที่ฝังลึกได้อะค่ะ เพราะว่าอย่างเนี้ยKruTaiลองใช้ดูค่ะ หัวไชเท้าเนี่ย แล้วก็สูตรที่KruTaiทำเนี่ยค่ะ มันช่วยทำให้แบบหน้าเราเนี่ยค่ะ เด้งขึ้นจริงๆนะ บางทีเดินมานี่เป็นคนที่แบบหน้านี่โอ้โห หน้าแบบหัวนี่คือมาปกติเนี่ยริ้วรอยตรงหน้าผากมันจะเป็นร่องลึกนะคะ ครูเคยไปหาหมอ หมอเขาก็แบบบอกว่าเออต้องฉีดตรงนี้ตรงนี้เพื่อลดริ้วรอยทำนู่นทำนี่ แต่ว่าโอ้โห เงินหลักพันหลักหมื่นค่ะ เสียดาย ครูเก็บไว้ซื้อขนมให้ลูกดีกว่านะคะ ก็เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อ่ะทีนี้ก็ทุกคนสามารถนวดต่อไปได้เลยนะคะนวดแล้วแต่คุณเลยค่ะคุณอยากจะนวดนานแค่ไหนแต่คุณแนะนำว่าให้นวดขั้นต่ำสี่ถึงห้านาทีนะคะนวดค่ะ นวดค่ะให้หน้าเป็น V shape แต่ครูก็ไม่ V shape หรอกนวดเท่าไหร่ก็ไม่เห็น V shape เลยนะคะก็โครงหน้าเราเหมือนเดิมนี่แหละ นะคะนวดนวด เก็บเก็บหน้าค่ะ การนวดก็คือการกระตุ้นให้แบบว่ามันเกิดเลือดฝาดนะเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของระบบหมุนเวียนนะคะ นวดค่ะ ตรงไหนที่มันมีแบบฝ้าเยอะหน่อยอ่ะคุณก็เอาไปแต้มแล้วก็คลึงคลึงเขาเยอะหน่อยค่ะ ทุกคนรอดูไอ้นี่ด้วยด้วยนะคะเดี๋ยว KruTai จะมีเซรั่มเซรั่มของหัวหอมอะค่ะทำก็เนี่ยใช้สูตรคล้ายๆกันเนี่ยค่ะแต่ว่า KruTai เพิ่มหัวหอมเข้าไปเพราะว่าหัวหอมเนี่ยมันมีสารพวกซัลเฟอร์นะคะมันจะช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีเม็ดสีก็คือพวกเม็ดสีเมลานินที่มันทำให้เกิดเป็นเป็นไอ้เนี่ยค่ะเนี่ย หน้าเราอะค่ะที่เป็นดำๆเนี่ย นะคะ จุดกระจุดฝ้าต่างๆซึ่งมันจะมีความความลึกต่างกันนะคะอย่างเช่นฝ้าที่มันอยู่บริเวณรอบบนสุดของเรามันจะมองเห็นได้ชัดสีมันจะเข้มแต่ถ้ามันลึกลงไปอะค่ะมันจะสามารถระบุจุดที่เกิดฝ้าค่ะได้ยากนะคะพอระบุจุดเกิดคือเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่เพราะว่ามันมันอยู่ลึกแล้วพอเรามองเห็นด้วยตาเปล่าอะมันจะแลดูจางๆนะคะซึ่งตัวนี้ก็จะแบบรักษายากขึ้นไปอีกแต่ถ้ามันลึกมากหรือว่าเป็นกระพวกนี้เขาก็บอกต้องไปฉีดเลเซอร์นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องไปฉีดฝ้าบางทีฉีดฝ้าก็คือการเอาเอาแบบเออเข็มฉีดยาใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะใช้ยาแล้วเขาก็จะเข้ามาจุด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 บนใบหน้าเราเราจะรู้สึกเหมือนมดกัดปิ๊บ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 คือแบบมันจะมีจุดไหนที่เขาเป็นฝ้าเขาจะฉีดยาสลายฝ้านะคะอันนี้KruTaiเคยทำเคยทำอยู่ครั้งหนึ่งในชีวิตตอนที่เป็นฝ้าที่แบบเป็นฝ้าแบบหนักมากค่ะบริเวณเนี่ยค่ะจมูกเนี่ยคือฝ้าแล้วก็เป็นปื้นขึ้นตรงนี้แล้วก็เป็นจุดดำตรงนี้แบบเยอะมากตอนนั้นไปฉีดแต่พอไปฉีดแล้วเหมือนจะหายนะคะไม่หาย เพราะว่ามันเหมือนมันของพวกนี้ถ้าทำมันต้องทำต่อเนื่องนะคะแล้วเราไม่ได้เราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งครูว่ามันแพงก็เนี่ยค่ะก็เลยลองลองมาศึกษาเรื่องของการเอาหัวไชเท้าบ้างเอามะขามบ้างมะนาวบ้างอะไรพวกนี้ค่ะจนกระทั่งมามาได้สูตรเนี้ยที่เป็นแบบว่าเออลองทำแล้วเราได้ทางเรื่องของหน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะช่วยลดริ้วรอยบนใบหน้าของเราได้ด้วยนะคะแล้วก็ลดฝ้าคือฝ้าของครูแบบจางลงมากจริงๆนะครูมีความรู้สึกว่าเออครูก็พอใจในระดับที่ที่เราเป็นนะคะเพราะอายุเราก็ขนาดนี้แล้วนะคะ นวดค่ะ อ่าเสร็จแล้วนะคะใครที่จะมาร์กไว้ทั้งวันเลยก็ได้ถ้าไม่ได้แบบซีเรียสอะไรมากก็ไม่ต้องเช็ดออกมันก็จะมันแบบเคลือบผิวเราแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะสามารถทาได้หมดเลยค่ะเพราะอย่าลืมว่าครูใส่ใส่สารผสมที่แบบว่าโอเคต่อร่างกายเราทั้งนั้นเลยนะคะน้ำมันก็เป็นน้ำมันที่ดีนะคะแล้วก็น้ำอะไรนะครีมที่เป็นไอ้เนี่ยค่ะว่านหางจระเข้เขาก็เพิ่มความชุ่มชื่นนะคะช่วยดูแลในเรื่องของผิวที่มันมันไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยค่ะทำให้ผิวของเราเนี่ยค่ะสว่างกระจ่างใสขึ้นลดอาการอักเสบของผิวอะไรเงี้ยค่ะนะคะ อืม เห็นไหมดูขนาดมือแบบยังรู้สึกเลยว่ามือเนี่ยมันเห็นไหมคะปกติมือมันจะเหี่ยวๆแต่พอไอ้นี่ใส่เข้าไปค่ะมันก็คือแบบมีน้ำมันนะคะมามามาปกคลุมมาหล่อเลี้ยงเข้าไว้มันก็ดีอะนะคะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าไม่ชอบให้มันเหนียวเหนอะหนะมากนะคะก็ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะแล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดออกหรือจะล้างหน้าก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าเราจริงๆถ้าไม่เช็ดออกจริงก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเขาคือส่วนผสมของครีมอยู่แล้วนะคะคือส่วนผสมของครีมอยู่แล้วเพราะเราใส่เป็นตัวเนื้อครีมลงไปด้วยเพราะฉะนั้นเราแค่เช็ดออกนะคะแล้วก็เราจะลงตัวที่เป็นแบบบำรุงเพิ่มหรือว่าจะลงกันแดดเลยก็ได้แต่อย่างKruTaiถ้าเป็นกลางวันนะคะKruTaiจะเช็ดออกนิดนึงแล้วก็ลงกันแดดแล้วก็ไปไหนKruTaiก็ไปเลยไม่ได้แบบอะไรเลยนะคะเนี่ยค่ะอย่างผิวก็ปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะคะทาครีมทาผิวที่เราใช้อยู่อะค่ะทับก็คือใช้ได้เลยอ่ะKruTaiทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะคะแล้วก็KruTaiก็เช็ดออกนะคะ ไม่ได้ล้างหน้าด้วยนะคะเอาเอาผ้าเนี่ยค่ะชุบน้ำแล้วก็เช็ดค่ะเช็ด เพื่อให้ตัวบำรุงของเราก็ยังคงอยู่นะคะ อืมเช็ดเช็ดออก เพราะว่าก่อนที่จะมามามาร์กแล้วก็มาทาครีมตัวที่เราทำอะค่ะ คือ KruTai อะล้างหน้ามาแล้วอาบน้ำมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เช็ดออก เช็ดออกความมันที่อยู่ด้านบนก็จะดูแบบน้อยลงแล้วนะคะ อ่า เสร็จแล้วก็ทาครีมค่ะ ครูไม่ได้แบบมีผลิตภัณฑ์อะไรที่ที่แบบดูแลหน้ามากมายเลยนะ คือก็แค่นี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อืม นะคะ จากนั้นก็เออไอจุดๆเนี่ยจริงๆมันก็จะมีไฝด้วยนะ คือครูจะมีมีไฝไฝขี้แมงวันอยู่ที่หน้านะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็มีมีคราบที่แบบเป็นเป็นฝ้าที่แบบเป็นฝ้าลึกนะคะ ก็ไม่ได้แบบ ยังไม่ได้หาย เพราะว่าตัวนี้ก็คือใช้มาก็ดีในระดับหนึ่ง ครีมที่ใช้ก็ KruTai ใช้แบบครีมธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถูๆ warm ครีมนะคะ แล้วก็เอามาถูทาครีมบำรุงค่ะ ครีมก็ทาหน้าทาคอด้วยนะคะ สังเกตเวลาที่เรานวดหน้ามันจะมีผลนะ นะคะ นวดหน้าอย่างครูจะชอบแบบตรงไหนที่ครูอยากจะให้บำรุงเยอะครูจะแบบกระตุ้นเขาอย่างเงี้ยนะคะกระตุ้นเบาๆนะคะ ตรงนี้ อืม อืม เซรั่มซึมเข้าไปแล้วนะคะ จากนั้นก็ครีมกันแดดค่ะ กันแดดครูก็เป็นซอง เพราะเดี๋ยวนี้คือแบบอะไรที่ที่เราซื้อเป็นที่มันง่ายอะค่ะ แล้วมันใช้ได้แบบแป๊บเดียว มันใช้ได้แป๊บเดียวครูก็มองว่าการปนเปื้อนมันก็น้อยนะคะ อะไรที่แบบอยู่นานๆบางทีเราซื้อมาปริมาณเยอะๆมันหมดอายุ พอมันหมดอายุค่ะเราเอามาใช้มันก็ไม่ดีกับหน้านะคะ ก็เป็นซองเหมือนกันนะคะครีม ก็มาแต่ กันแดดก็ทาหน้าทาคอเหมือนกันนะคะ กันแดดของ KruTai ตัวนี้ เอส พี เอฟ นะคะ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ซึ่งมันก็จะกันแดดได้นานประมาณ แปด ชั่วโมง แต่ว่าทุกครั้งที่เราทาครีมกันแดดนะเนาะ เราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องทาก่อนที่จะออกแดดนะ ยี่สิบ นาทีถึงครึ่งชั่วโมงนะคะ มันมันถึงจะดี แต่ว่าบ้านเราจริงๆ โอ้โห กว่าจะทากว่าจะอะไร เพราะว่าบางทีผู้หญิงแบบ KruTai เป็นหนึ่งคนถ้าแบบเราต้องไปทำงานนะคะครูไม่ทาเลย ทุกอย่างครูเสร็จในรถด้วยซ้ำบางทีอะค่ะทำกับข้าวทิ้งไว้ที่บ้านให้ให้คุณลูกคุณสาเสร็จก็คือแบบรีบออกไปทำงานเพราะต้องถึงโรงเรียนนะคะเจ็ดโมงไม่ไม่เกินแปดโมงต้องถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ไม่งั้นจะไม่ทันเด็กๆเข้าแถวแล้วก็ต้องขึ้นโฮมรูมแต่เช้าถ้าเป็นเวลาปกตินะคะ เพราะฉะนั้นบางทีทาแค่ครีมบำรุงก็ไม่ได้ดูกันแดดแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองเท่าไหร่ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว คนไหนที่สงสัยว่าเอ้ยทำไม KruTai เป็นแผลเป็นตรงที่ปากไม่ต้องตกใจนะคะ คือ KruTai เกิดอุบัติเหตุตั้งแต่อายุสิบห้านะคะ เกิดตั้งแต่อายุสิบห้ารถคว่ำนะคะ เกิดอุบัติเหตุแล้วก็ต้องผ่าตัดต้องหลายอย่างค่ะ แล้วก็มีแผลเป็นให้เป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเราเคยเป็นผู้หญิงซ่าเซียวเฟี้ยวแสบมาก่อนนะคะ ทุกวันนี้เป็นผู้หญิงเรียบร้อยไม่มีแสบหรือเปล่า อ่า เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อย จากนั้นก็เดี๋ยวจะเขียนคิ้วแล้วก็ทาแป้ง ทาแป้งเลยก็ได้คุณแม่ทาแป้งให้ดูเลย แป้งก็แป้งเด็กค่ะ พร้อมออกสู่สาธารณชน ระหว่างวันก็อาจจะมีตบ ตบแป้ง เอาแป้งทกใส่กระปุก ลิปมันหนึ่งอัน เขียนคิ้วสักหน่อย ถ้าจะให้ดีก็เพราะว่าเราเนาะเป็นผู้หญิงก็ต้องมีคิ้ว คิ้วเป็นมงกุฎของใบหน้า หรือเปล่า นะคะ อืม นี่ค่ะ สำหรับคลิปการลดฝ้าของ KruTai ค่ะ วิทย์ง่ายๆ by KruTai นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ แล้ว KruTai สัญญาว่าต่อไปจะทำคลิปดีๆ เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เพื่อที่จะนำความรู้ค่ะมาใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง จริงๆมีอะไรที่เป็นองค์ความรู้ที่นำมาใช้ในชีวิตเยอะมากนะ แต่ว่าสัญญาเลยว่าถ้ามีการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเยอะๆ ครูจะค่อยๆทยอยทำคลิปพวกนี้ออกมาให้ทุกๆคนได้เห็นได้ดูแล้วก็ได้ชมแล้วนำไปใช้กันจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย